รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสด
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ี
ับ
นะครับมาแล้วนะฮะนิกแบงค์ฝ้ายนะครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ The Mixer จัดทุกวันมันทุกค่าย
นี
เวลาเดิมฮะสี่
่
ครับผม
ทุ่มเป็นต้นไปนะฮะตลอด สอง ชั่วโมงครับถึงเที่ยงคืนกันเลยนะฮะเราจะมีเรื่องราวในวงการดนตรีนะครับ
นะฮะ อืม
ซิงเกิลใหม่ๆครับกิจกรรมโดนๆมาอัปเดตตลอดห้ามพลาดนะครับ
ครับ
แน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะ ก็เป็นคืนวันศุกร์
เย่
เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะถามเลยว่ากิจกรรมในคืนวันศุกร์ของคุณเนี่ยคืออะไร
อืม
เออหลายคนแบบ
บางคนก็ต้อง hang out อยู่แล้วแหละ
เอ้ย ตอนนี้กำลังคึกคักอยู่เลย
เออ
ครับผม
นะ
บางคนกำลังแต่งตัว
อ่า
เดี๋ยวจะออกจากบ้าน
เออกำลังเตรียม
ใช่
ไป dance
อยู่ น
บางคนต้องกลั
นะฮะ
ะ
บบ้านแล้ว
อ่า
แฟนโทรตามไม่ให้ออกไปเออ
เออ อ่าวันศุกร์นี้อันตรายนะครับผมก็ส่งมาครับผมทาง เอส เอ็ม เอส ของเราสำหรับประเด็นนี้นะครับกิจกรรมคืนวันศุกร์ของชาว The Mixer นะฮะส่งเข้ามาครับทาง
อืม
เอส เอ็ม เอส ครับ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  นะครับรวมถึงทาง เอ็ม เอ็ม เอส นะฮะ สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดแปด ครับผม
ครับผม
นะฮะบอกชื่อแล้วก็จังหวัดมาด้วยนะครับผมหรือว่าจะเป็น
ครับ
Facebook ก็ได้นะครับผม
อืม
Instagram เราก็มี
อืม YouTube เรา
มีครบเลย
นะฮะ
ก็มีเหมือนกัน
YouTube เราก็มีเข้าไปกดเลยนะซับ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 
เออ
Subscribe
ย
Subscribe yeah
นะฮะเรามีชุกทุกช่องทางของโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยนะ
า
ใช่
ครับ
ครับ
แล้วค่ะ
อ่ะไฮไลท์ของเราในวันนี้เอ้ยเอามาแชร์กันก่อนดีกว่า
อืม
เออคือวันศุกร์เราทำอะไร
อืม หัวข้อใช่ไหม
อย่างวันนี้เราก็มาทำงาน
ค่ะ
ใช่
นะฮะทำงานกัน
แต่หลังเลิกงานเราจะทำอะไร
เราก็นอน
อ่าโอเค
บางทีก็ สวดมนต์
เพราะเราไปไม่ทันใครเขาแล้ว
โอเค
อืมไม่ทัน
แม
จบแล้ว
่
นอกจาก
มี
จบไปละ
จะไปปาร์ตี้อยู่บ้าน
นะมีนะมีนะ เอ้ยมีนะมีนะ
ยังไงยังไง
เออ
ต่อได้บ้านเพื่อนบ้านเพื่อน
เอ
เออ นะกับเพื่อน
เออยันเช้ายัน
อ
ได้เอ
เช้า
นะฮะ
ออยู่ได้เรื่อยๆ
อย่างวันศุกร์นี้ บางคนก็โอ้ขอนอนให้เต็มที่เพราะว่าทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วมันเหนื่อย
อืม เหนื่อยมาทั้งอาทิตย์ละ
แต่ว่าบางคนไปดูหนัง
อ
อืม
เออเพราะว่าแบบว่าเหมือนแบบวันธรรมดาอาจจะอยากไปดูแต่ว่าเอ้ยมี
ืม อืม
ครับ
หนังใหม่เข้าเมื่อวานไงวันนี้ได้ไปดูอะไรอย่างงี้ก็ดี
อืม ไอ้หนังเรื่องนี้น่าดูนะไอ้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับลิงอะ
เออ
Planet อะไรสักอย่าง
อ๋อ F F F
อ๋อ Planet of the Apes
อ่านั่นแหละ
เออเออเออซี
เออ
ภาคเนี้ยลิง
ซ่าซีซ่า
ลิงลิงขี่ม้านะครับถือปืนนะครับ
เออเออใช่ใช่ใช่
สุดยอดนะฮะ
เราไปดูกันแล้วกัน
เดี๋ยวภาคหน้าเป็นม้าขี่ลิงนะครับ
พัฒนาการกันเข้าไป
นะครับม้าขี่ลิง
นะติดตามได้ด้วยนะแต่ฝ้ายล่ะนอกจากดูหนังแล้วอยากทำอะไรไหมฮะ
เอ อไม่ก็คงแบบนัดทานข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบนั่งได้เรื่อยๆไงเออนั่งคุย
อืม
กินได้เรื่อยๆกินได้เรื่อยๆ
กันอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ต้องหาร้านแบบที่นั่งได้เรื่อยๆด้วยเออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอออย่างฝ้ายนี่เขาชอบทำอะไรคนเดียวนะ เห็นครั้งที่แล้วที่บอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวจะไปดูหนังคนเดียว
เออ อ่
ใช่แต่
ไปกินข้า
า
ว่าง่วง
วคนเดียว
สุดท้ายง่วง
ก็ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
เออ
ก็เลยหลับที่ห้าง
อุ้ยกลับบ้านนอน
เอานอนง่ายเนาะ
<laughs> กลับบ้านนอนสุดท้ายแล้วกลับบ้านนอน
เอออันนี้นี่วันศุกร์ยังไงนิกปาร์ตี้อยู่แล้วพี่เห็นแบบ
อ่ะ
เออมันชอบมันถ่ายปาร์ตี้ไงแล้วมันชอบถ่าย
เออ
แหมเขาเรียกว่า
รูปคู่ศาลพระภูมิ
ไปเก็บภาพ
อะ
ถ่ายรูปคู่ศาลพระภูมิ
ทำไมอ่ะ
ความดีความอะไรของมันน่ะ
อ๋อ
ต้องทำเอาเองไม่มีซื้ออะไรของมันน่ะเออพี่อยากจะพิมพ์ไปจริงๆเลย
อันนี้ก็เอาเรื่อง นี่ก็เอาเรื่องจริงมาเล่นนะ
ว่า
วิ
ฮะเฮ้ยเราทำจริงแม่
เออ
ส่งมาแล้วกันนะฮะบอกชื่อและจังหวัดมาด้วยแชร์กันเยอะๆแล้วกันจะบอกเลยครับว่าไฮไลท์ในวันนี้เนี่ยห้ามพลาดครับ
ครับ
อืม
จ้ะ
ใครนะครับผมที่บอกเลยว่าเป็นแฟนคลับของละอองฟองต้องติดตามครับเราจะมีภาพร่วมกิจกรรมครับ
อืม
Photo Lover Contest with ละอองฟองมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับ
นะฮะแล้วก็งาน Black Van เอ่อ Black Valentine นะครับของพี่ปอยพอเทสนะครับซึ่งก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะฮะ
อืม ค่ะ
อ่า
แต่ว่าครั้งนี้นะครับจัดเต็มแน่นอนให้สมกับการรอคอยครับแล้วก็พี่ปอยบอกว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายละรายละเอียดงานจะ
อืม
อืม
เป็นไงเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
ค่ะส่วนฝ้ายนะคะก็ต้องอัปเดตเรื่องหนุ่มๆอยู่แล้วนะคะเพราะว่าวันนี้ฝ้ายมี
ครับผม
teaser ของวง White Rose มาให้นะคะอยากจะรู้ว่าเขาเป็นใคร
อืม
แล้วเขาจะมีเพลงอะไรมาฝากเราบ้างอันนี้ต้องติดตาม
อืม
คุณหน้าคุณตากันแน่นอน
เลยค่ะ อ่า
นะฮะ
นะครับ
แน่นอนค่ะ
รวมไปถึงนะครับผมหนุ่มๆมาแล้วนะครับหนุ่มหล่อขั้นเทพก็มานะฮะพร้อมกับสาวสวยมากๆนะฮะ
ครับ
อืม
คลิป cover ครับอย่าบอกว่าฉันรักเธอนะครับผมต้องติดตามนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
นะฮะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของ
อืม
You Channel ของเรานะครับที่ร่วมกับรองเท้าแกมโบนะครับก็ไปถึงรั้วโรงเรียนของน้องๆเลยนะครับกับ
ครับ
School Music Lover นะครับผมก็ขนศิลปินนะสุดจี๊ดกันไปเยอะแยะมากมายครับ
แน่นทุกงาน
คือไปกันเกือบทุกโรงเรียนแล้วฮะ
ใช
อ่าฮะ
่
อย่างหลากหลายศิลปินอย่างอย่างแวมนี่ก็ไปกันแล้วนะฮะ
ไปตลอด
เจ็ดอ่าแล้วโลมก็ไปฮะทรี ทู วันไปฟังแก้วทำไทยหวายมินก็ไปเหมือนกัน
เพียบมากนะฮะภายในงานนะครับก็จะมีการจัดบอร์ดนะครับผมรักโลกเนี่ยครับ
อืม
Save the Earth นะฮะเพื่อชิงทุนการศึกษานะครับแล้วก็ยังมีเรา
The Earth
เอ็ม ซี สุดเท่นะครับว่าจะเป็นพี่โด่งเอียงวินกาป๊อปแล้วก็นิกนะฮะก็จะไปเจอกันในวันที่เท่านี้นะฮะ
ครับขึ้นมาครับวันที่ครับ
วันที่ครับผม
นี่เลย
นี่เลยวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะที่โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดวังวัดน้อยในนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยไม่ได้เจอแต่หนุ่มๆอย่างเดียวนะคะเพราะมีสาวหวายไปด้วยแล้วก็มีหนุ่มเจฟแล้วก็แน่นอนเจ็ดหนุ่มวงแวมก็ยังคงไปให้ความสนุกกับน้องๆเช่นเคยนะค
น้อยในครับ
นะครับก็โรงเรียนที่เก้า
ะ
Exclusive สุดๆใช่
แล้ว นะครับ
เออ
ครับ
โรงเรียนต่อไปก็ไปที่ชลบุรีเลยนะฮะก็คือโรงเรียนที่สิบนะฮะติดตามไม่ดีแล้วกัน
อือฮึ ครับผมนะฮะ
นะครับผม อ่าเดี๋ยวตอนนี้ฮะหนึ่งมิวสิกวิดีโอรออยู่แล้วนะครับของไทม์ไทยแล้วคุณกระแตนะฮะ
เฮ้ยมา
ไอ้
เฮ้ยเรารอเลยนะ
แล้ว
เอ
ฮะ
แน่นอน
อ
ท่าโยกของเขาได้ชอบท่าโยกมากเลย
มาก เออ
ไอ้ไอ้ไอ้
เ
เออ
เอวอ่อนเอวอ่อนเอว
ออ
เอ
อ่อน
อสาวเอวอ่อน
นะฮะไปชมกันเลยดีกว่าครับชูทางไลน์ครับไทม์ไทยกับกระแตนะครับเจ็ดวันดูก่อนใครที่
เออ
You Channel
yeah
กลับมาแล้วนะฮะ The Mixer นะครับ ผมอยู่กับนิกแบงค์ฝ้ายนะฮะช่วงนี้นะครับเราแบบอยู่ไปตามหาหัวใจกันบ้างไหมไป
ครับผม ตาม
อืม
ตามหาหัวใจ
มาหัวใจเหรอ
นะฮะบางคนมีหัวใจอยู่รอบๆตัวอะไร
อ๋อ
อ่
อย่างเงี้ย
อ่า
เราเคยอัปเดตไปแล้วสำหรับซิงเกิล
า
ฮะ
ใหม่ล่าสุดของละอองฟองนะครับ
ค่ะ
ครับ
กับเพลงคิดหรือว่า Kiss นั่นเองนะครับ
อืม
คริสมิส
เออ Miss Miss นะฮะที่ไป
มิสอ่ามิส
เออ
ตามหาหัวใจที่นางาซากิ
อ่าประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่นนะครับอืม
นะครับผมคราวนี้เขาก็มีโปรเจกต์พิเศษนะครับเพราะว่าละอองฟองเขามีหัวใจแล้วไง
ใช่ค่ะ อืม
อ่าฮะ
เขาไปตามหาหัวใจเจอแล้วก็เลยอยากให้แฟนคลับของละอองฟองเนี่ยมีหัวใจอยู่รอบตัวเหมือนพวกเขาบ้าง
อืม
อ่
อ่า
นะครับผม
าค่ะเขาก็เลยจัดงานกิจกรรมนะคะ เป็น photo contest นะคะ เป็น photo love contest with ละอองฟอง
Love Contest with ละอองฟอง
คือการให้ถ่ายรูปอะไรก็ได้นะคะเป็น
อืม ครับ
สิ่งที่แบบเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็แฮชแท็กมานะ ที่ละอองฟอง feel Japan นะคะคือถ่ายอะไรก็ได้เลย
ครับผม คือ
อืม
จริงๆ
ขอให้มันเป็นรูปหัวใจไง
ใช่ให้เป็นรูปหัวใจ
เอออย่างแบบไปเจอใบไม้ที่มันมีรูปทรงเหมือนหัวใจก็ถ่าย
เออ
อืม
มา
ใช่
นะฮะหรือว่าจะเป็นแก้วน้ำที่มีเอ่อลายหัวใจเต็มไปหมดเลยก็ถ่ายมาได้เหมือนกัน
ได
เออ้
ได้หมดเลยขอให้เป็น
ค่ะ
ได้นะฮะ
รูปหัวใจนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะภาพไหนนะครับถูกใจละอองฟองนะครับก็จะได้รับรางวัลสุดพิเศษจากละอองฟองไปเลยครับ
ใช่แล้วแล้ววันนี้นะคะ เราก็มีตัวอย่างรูปมาให้ดูด้วยว่ามีใครเขาส่งอะไรกันเข้ามาบ้างนะคะ
อ่า
เดี๋ยวลองดูนะ
มาครับ
นี่ก็เป็นอมยิ้มบ้างนะ ครับเป็นหยดนำ
Photo Love Contest with ละอองฟ้องนะ
เอ
อย่างนี้เป็น
ฮะ
อ
หนังสือเป็นกระดาษตัดรูปหัวใจ
อืม แต่ว่าอย่างที่
โอ้โหเขาถ่ายภาพสวยมากเลยอ่ะ
นี่เรานี่เรา
อย่างที่
อ่ะนี่ไงนี่ไง
ถ่าย
เอออย่างนี้
กาแฟกาแฟอ่า
เอ อ
ต้องเป็นอะไรที่แบบบางทีมันอาจจะแบบเรามองเห็นแล้วแบบว่าใช่
อืม
บางทีเรามองก้อนเมฆอย่างเงี้ยเออเห็นเป็นรูปหัวใจก็เคยมีนะอืม
อ่า ครับ
หรือว่าบางทีแล้วเราเห็นคนใส่กางเกงหลุด
นี่ไงนี่ไงใบไม้
เป็นรูปหัวใจ
เออกลายเป็นรูปหัวใจ
ครับผม
ถ้าถ่ายทัน
นะฮะ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
ก็เอานะคะ
อะไรครับผม
นิกที่ไหน พาชวนไปด้วย
เออนี่สวย
เออ
อันนี้
นี่อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ผลไม้ปะ
ไม่ใช่ไม่น่าใช่อะไรอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่ของ
ต้นไม้แน่นอน
อันนี้ก็เป็นกระดาษ
ไม่ใช่
เป็น
กระดาษ
ของไทยหรือเปล่า
สักอย่างหนึ่งที่ออกมาจากต้นไม้
เออกระดาษนะครับพับเป็นรูปหัวใจนะฮะ
อ่า
คือคือมุมภาพหรือว่าการถ่ายภาพมันต้องได้ด้วยนะฮะ
อืม ใช่ใช่
มันสวยจริงๆนะฮะ
ให้มันรู้สึกได้
อันนี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
อันนี้น่ารักดี หรือว่าถ้าคิดไม่ออกนะครับผมแนะนำว่าครอปรูปพวกเราไปใส่ก็ได้
ต่อมาฮะ อ่า
ค่ะ
นะรูปพี่แบงค์กับนิกเนี่ยใส่ไปได้เลยรับรอง
เออ เออ
อ่า
มีหลายใจเลย
เออ
เอ๊ะ
นั่นไงมันดึงไปไง
นั่นไง
นั่นน่ะสิพี่แบงค์พี่แบงค์ยังไงล่ะ
ไอ้เรื่องดีๆเนี่ยมันไม่ดึง เออ
เออ
ข้าว
เออ
โอ้โห
เหนียวป้ายเป็นรูป
อันนี้เขา
ข้าวเหนียวเป็นรูปหัวใจ
หัวใจ
เอ
ได้
อ
นะครับ
อ
ืม
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
เอออันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นลูกอะไรสักอย่างอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ลูกที่ใน ไอ เอช ใช่ป่ะไอตัวใน ไอ เอช เขา
อ่าวอลนัท
แอนิเมชันอ่ะ เออใช่ไหม
อ่าวอลนัทวอลนัทวอลนัท
เออวอลนัทนะฮะ
อ๋อ แล้วไส้มันเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็ดอกไม้นะฮะที่เป็นรูปหัวใจนะครับ
ดอกไม้ดอกไม้
หรือหรือบางคนก็ถ่ายแฟนตัวเองมา
เฮ้
นี่คือหัวใจของเขา
อันนี้เป็นรองเท้า
อ่า
ยืนไขว้กันยืนขาไขว้
อันนี้
เอาหัวใจตรงไหนครับผม
จินตนาการต้องสูงนะครับ เป็นภาพที่ ขามีมูลค่ามากถ่ายภาพนี้เสร็จนี่ขาแพงแน่นอน
ยังไงอ่ะ ใช่ครับ
อาจจะพลิกได้
ก็ต้องทายาเนาะ
นะ
ครับผม
จ้ะแพงด้วย
เฮ้ยจุลินทรีย์เป็นรูปหัวใจนะฮะ เฮ้ยภาพนี้เท่ครับ จุ
ต้องพาคุณหมอไปหาหมอนะฮะถ่ายได้ขนาดนี้นะฮะ
ใช่จุลินทรีย์และสปาซิลัสนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่า
ใบไม้อีกเหมือนเดิม
ใบไม้นะฮะนี่ดีดีดีต่อมาฮะ
นี่ไงก้อนเมฆ
อันไหนอะครับ
นี่ขวา
ขวาเนาะ
ฮะ
ก้อนเมฆนอนอยู่
ผมดูเป็นเป็ดเป็นงูอะไรอย่างนั้นนะครับ
โอ้ฝ้าย ฝ้ายสุดยอดมาก
ทำไมอะมันนอนอย่างเงี้ย
เออ นี่ผมเคยถ่าย นี่ผมเคยถ่าย
อ่าใช้มือมือตัวเองคนเดียวหรือว่ามือกับใครคะ
มือ มือคนเดียวเหรอครับหรือว่า
อะไรครับผม
มือคนเดียวเปล่า
เอามือคนอื่นนะฮะ
อ๋อมือคน
เออ
เป็นคนถ่ายให้เฉยแม่เกือบไปไม่เก็บไม่
เอามือไหนให้
เอ๊ะ
เป็นเลย
เออ
ต้องบอกนะครับว่าถ้าใครมีรูปหัวใจแบบนี้นะครับ
อ่ะ
หรือว่าแบบอื่นก็ได้สไตล์คุณรีบส่งมาก่อนครับ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้หมดเขตนะฮะ มีของรางวัลจากละอองฟองให้ด้วยห้ามพลาดนะครับ
อืม
รับรองว่าคุณจะรักละอองฟองไม่เบื่อเลยใช่ไหม
เออ
ถูกต้องครับผมนี่ไม่มีเบื่อแน่นอน เพราะว่าเรามีมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มอบให้นะครับ
ครับ
รักไม่มีเบื่อจากละอองฟองไปชมเลยครับครับแล้วก็นิกฝ้ายฮะถามเลยดีกว่าฮะว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีแฟนในวันวาเลนไทน์ครับคุณจะทำยังไงครับผม
อืม
ง่ายๆเลย ทำใจ
ทำใจนะฮะ
อันนั้นก็ต้องทำอยู่แล้วป่ะ
คือคุณจะออกไปล่าไหมคุณจะออกไป
ฮะ
อันนั้นก็ต้องทำอยู่แล้วป่ะ
ล่าไหม
บ้าเหรอ คนนะไม่ใช่ควาย
เอ้ย
น่ากลัวมาก
เออมันมันปวดไหมไม่มีแฟนวันวาเลนไทน์มันปวด
เออ
ปวดสิ
เจ็บปวดสิฮะ
ใจไหมฮะ
เป็นฝ้ายฝ้ายทำอะไร
เออ หืม ต้องคิดแล้วแหละ
ฝ้าย
ต้องคิดแล้วแหละ
เออ
ตอนเนี้ยเออ
เออ
ทำอะไรดีล่ะ ก็คงชวนชวนเพื่อนที่โสดๆนี่แหละ
บางคน
อืม
ไปปาร์ตี้กันเลย เออให้มันลืมความโสด
เออ
คืออย่าไปเศร้า
เออ
ใครเข้ามาเป็นคู่ช่างเขา
เอ
เราก็อยู่ด้วย
เออ
อ
ส่วนมากทำได้ไหมไม่ได้หรอก
กัน ฮะ โหทำได้ เชื่อดิมันต้องทำได้
เออ
เออ แล้วค่อยมากลับมาร้องไห้ทีหลัง
ที่ เ
เอ
เอ
ออ
อ
อ
ที่บอกแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คืออาจจะไม่ใช่ช่วงวาเลนไทน์
อืม
อืม
แต่ว่ามันชื่อคอนเสิร์ตว่า Black Valentine
ค่ะ
คำว่า Black Valentine เนี่ยมันจะเป็นวันไหนๆก็ได้นะสำหรับ
อ๋อ อืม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 
อืม
อืม
คนโสดใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
คือ <laughs> คือมันทุกวันน่ะยิ่งคนโสดมันก็เศร้าทุกวันนะฮะ
อืม
งานนี้พี่ปอยพอเทสเขานะครับผมก็จัดคอนเสิร์ตนี้นะครับขึ้นมาเป็นธรรมเนียมกันทุกปีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ถูกเลื่อนมาด้วยเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่สิบเก้ากรกฎาคมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะ
อืม
อ่าฮะ
อืม
งานนี้ครับผม Black Valentine ครับธีมสีดำแน่นอน
อ่าแน่นอน
ไปไว้ทุกข์
อืม
ไว้ทุกข์ให้กับความรักที่ผ่านๆมา
ครับ
อ่า
ที่มันบัดซบ
และที่สำคัญเลยนะฮะ
มันซบเลยเหรอ
ผมต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะฮะอย่า
โอ้
ครับผม
ไปขยี้มาก
ครับครับ
เออ
และปีนี้นะครับเป็นปีสุดท้ายแล้วน
ครับ
โอ้
ะ
อ่า
ครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับ Black Valentine นะฮะใครที่แบบว่าชื่นชอบเพลงอกหักเพลงเศร้า
นะครับ อืม
เราไปเศร้าด้วยกันเศร้าให้สุดนะครับ นี่เป็นไงธีมดำ
เศร้าสุดๆเลย
มาเลยฮะชุดดำกางเกงดำ
เพลงที่พี่ปอยจะร้องนี่ประมาณ
นะครับ
สี่สิบถึงห้าสิบ เพลงได้เลยนะฮะ
โอ้
เอองานในครั้งนี้ฮะ
และนี่เขาบอกว่าถ้าใครร้องไห้เป็นคนแรกของงานเนี่ย
ครับ
ได้ของรางวัลจากพี่ปอยด้วยนะ
อ่า
อ่ะเตรียมน้ำตาเทียมกันไปเลยนะคะอ่ะ
เออ
อย่ามงอย่ามองใช้ให้พร้อมนะฮะกระทง
เตรียมให้พร้อม
เออ
กระเทียมหงหัวหอมนี่เอาไปพกไปนะ
เอ
ไปฮะ
ครับ
อ
ร้องไห้ปุ๊บได้รับรางวัลเลยทันทีนะฮะ
อืม
โอเคไม่ต้องร้องมาจากบ้านนะร้องในงานนะ
อืม
เออพอพอเพลง
เออ
เออ
แรกขึ้นร้องเลยเขาจะ
เออ
อืม
มีทีมงานตรวจดูนะฮะใครร้องไห้เป็นคนแรกก็รับรางวัลไปนะฮะงานนี้ฟรีครับ
อืม
เข้า
อืม
คนโสดทั้งหลายเข้าฟรี
ฟรีไม่พอ จัดมาครั้งที่แปดแล้วนะฮะ
ครับผม
อืม
ปีนี้ปีที่แปดแล้วนะครับเลขสวยด้วยเอ่อ Infinity ไม่มีสิ้นสุดเข้าไปปุ๊บจะได้มีคู่มีความรัก
ก็ถือว่าเป็นเลขสวย Infinity นะครับ โสดไม่มีที่สิ้นสุด
เออเดี๋ยวคือโสดไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เศร้าไม่มีที่สิ้นสุด
นึกง่ายๆฝ้ายใครที่ร้องไห้เป็นคนแรกเนี่ยได้ของรางวัลใช่ไหม
อ่า
อืม
เราเข้าไปเลยพกเพชรหน้าไปครับ
ค่ะ
เช็ดน้ำตา
เออ
โอ้
ครับ
อ่าปรากฏ อ่ะเหมือนกันเลยนี่มา
เออก็คบกันอ่างานนี้อาจจะอาจจะเกิดแบบว่าคู่รักคู่ใหม่เกิดขึ้นก็ได้หลายคู่เพราะว่า
ไป อืม
อืม
โสดกับโสดมาเจอกัน
อืม
เออ
นะฮะโอ้โห
จาก Black Valentine อาจจะกลายเป็น Best Valentine ก็ได้
นี
อะล่
เอ
่
ะใครจะไปรู้นะอ่ะ
อ นะฮะก็เจอได้ครับพรุ่งนี้นะครับเพยาด
ก็ไปพบเจอ
by Studio Bar ลาดพร้าวซอยแปดนะฮะก็จะมีคุณเม้งนะครับผมแล้วก็คุณโด
อ่า
ไปร่วมงานครั้งนี้
ค่ะ
ใครเนี่ย
ด้วยและคนสงสัยว่าเป็นใครโปรดิวเซอร์ของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชายไว้ผมบ๊อบสองคนนะฮะใส่แว่นกันแดด
ใส่แว่นดำ
นะฮะก็เจอกันได้
เม้งและโดเม้งและโดนะครับมีแฟนทั้งคู่แต่อยากไป
<laughs>
เออ
เออนะฮะ น่าจะตีให้ตายเลยเอ
เออ
ฝากด้วยฝากดูแลโปรดิวเซอร์เราด้วยนะครับ
อ
สกัดดาวรุ่งกันเห็นเห็นนะ
เออ
อ่ะยังไงเตรียมความเศร้ากันก่อนล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะไปฟังเพลงนี้จากพี่ปอยกันเลยค่ะขอดาวค่ะ
ฉันนั้นเจอแต่คนใจร้าย และสุดท้ายก็ต้องเจ็บช้ำทุกที
ลุยกันต่อครับผม หลังจากช่วงที่แล้วนะครับ มอบช่วงนั้นให้กับคนโสดไปเลย
อืม
อ่าฮะ
กับงาน Black Valentine ของพี่ปอยพระเถรนะครับ
อืม
ค่ะ
กลับมาช่วงนี้เอาใจคุณสาวๆกันบ้างอ่ะ
อ่ะแน่นอ น
ค่ายนี้นะฮะ Spicy Disc นะฮะ ผลิตศิลปินนะฮะ ออกมาเนี่ยวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะ
อ่า
อืม
Rooftop นี่ก็หนุ่มหล่อทั้งวงเลย่นะ
ใช กับซิงเกิลแรกของพวกเขาบินอย่างงี้ใช่
อ่
ครับผม
ไหมคุณ
า
นะฮะ
โก้คุณโก้
คุณโก้นะฮะ
เออ
อืม
ก็ตอนนี้ปล่อยศิลปินใหม่ออกมาอีกแล้วนะฮะ
ใช่แล
ครับ
เป็นนักร้องหน้าใหม่ครับ
้ว
แต่ว่าคือเราคุ้นหน้าคุ้นตากัน
อืม
นะฮะอย่างคุณพีทพัชระนั่นเองแล้วก็
อืม อืม
อือฮึ
หนุ่มบีมนะฮะ เออ พวกเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตามแล้วกันนะครับผมซิงเกิลนี้ของเขานะฮะ เออชื่อวงเขาก่อนนะฮะ
อ่า
ชื่อว่า White Rose นะฮะจากค่าย Spicy Disc นั่นเองนะครับ
อ่า White Rose yeah
มีบีมปกรณ์
อ่า
แล้วก็พีทพัชระนั่นเองนะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นแนวอิเล็กทรอนิกส์ร็อก
เออพูดอย่างเดียวอาจจะยังไม่เห็น
นะ
ครับ
ภาพนะต้องต้องไปดูกันนิดนึงล่ะว่า
อืม
this is white Valentine เอ้ย White Rose เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะอ่ะลองไปดูกันค่ะ
ไวโรสจะเป็นยังไง
ไปพวกเราไป
เอาไว้ไว้
โอ้
เออ
แยกไม่ออกเลยว่าคนไหนพีทคนไหนบีม
เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา เอออยู่ตรงไหนอ่ะ
ใส่แบบว่าภาชนะข้ามมันคู่ถือสเปรย์หนึ่งพ่นฟ้าบยิงด้วยสาดไฟสีแดง
เฮ้ย โอ้โห
จะบอกว่าดูแบบเป็นเป็น
โอ้
teaser ฝรั่งมากเลยนะ
จริง
คืออิเล็กทรอนิกส์ร็อกพีททำไมสไตล์นี้นะ
อาจจะเป็นความชอบของพีทอยู่แล้วนะ
เออ ใช่
เออ
พี่
จริงๆ
นะฮะ
อืม
แล้วเขาอาจจะชอบแบบนี้
โอ้โหหลอนเลยนะฮะ
อืม
ติดตามแล้วกันนะฮะสำหรับ White Rose นะฮะ
ค่ะ
พีทพัชระแล้วก็หนุ่มบีมปกรณ์นะครับผม
อืม
นะฮะ
อิเล็กทรอนิกส์ร็อกนะฮะ มันแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับไม่พอนะฮะวันนี้ครับพิเศษมากครับเอาใจแฟนๆของพีทพัชระแล้วก็หนุ่มบีมกรครับเรามีภาพการเตรียมงานอัลบั้มแรกนะครับ
ครับ ครับ
Feel for Why the
Free Fall and the Gravitation ค่ะ อ่
อ่าครับผ
อืม
าวันนี้เรามี
ม
โดโดโด
ภาพมาให้ดูกันด้วย
โดครับ
เรียนภาษาอังกฤษใหม่เลยนะ
นะฮะ
นะฮะ มาเห็นไหมฮะ เท่มากนะฮะ
อืม
พีทพัชระนะฮะ
เออ
แล้วก็
พี่น่าจะเด็กกว่านะดูจากดูจากภาพนี้
ใช่ใช่
เออนะฮะ
นะ
ใช่
ดู ดูพี่พี่บีมจะดูเป็นผู้ใหญ่หน่อย
พี่บีมเนี่ยต้องบอกว่าพี่บีมเนี่ยเป็น produce ใช่ไหมแล้วก็เล่นเบสในเพลงนี้นะครับเอ
อื
อืม
ม
อ
โอ้ก็ก็ก็คือ
ก็คือ ก็คือสองคนเนี่ยทำหน้าที่แบบ
ส่งพีทเลยนะ
กันได้เออครบ
แตกต่างกัน
อืม
วงเลยอะนะ
นะครับคือมีแค่สองคนนะฮะ
ค่ะ
อืม
อย่างหนุ่มพีทเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมผมตามอินสตาแกรมเขาอยู่เหมือนกันเขาก็เหมือนปล่อยออกมาบ้างแล้วนะสำหรับเพลงของเขานะฮะต้องลองไปดูนะฮะ
ค่ะ อืม เออ
แต่เป็นสไตล์แบบว่าลุคแบบเท่ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยสไตล์นี้เฮ้ย
เออ
แบบว่าแบบ dark dark สายแบบว่า black black หน่อยนะฮะมืด
เออ
อืม
มืดมืดมืดหน่อย
ปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นเขาในมุมนี้นะ
อืม
อืม
หลายคนอาจจะติดภาพเขาเวลาเล่นเล่นหนังเล่นละครอะไรอย่างนี้
อืม
ครับ
มากกว่าแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เขาชื่นชอบเป็นส่วนตัวแล้วก็ได้มาทำเพลงของตัวเองนะ
ผมว่าเป็นเป็นความฝันของเขาแหละฮะหนุ่มพีท
อืม
อืม
นะครับที่อยากเป็นศิลปินจริงๆนะครับก็พีทก็รับบทร้องนำแล้วก็กีตาร์ไปเต็มๆนะฮะ
อืม
ครับ
อย่างพี่บีมเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะ
ค่ะ
สาวดนตรีต่างๆนะครับนี่ เจ๋งสุดๆไปเลย
เจ๋งนะ เจ๋งนะ รับรองนะครับว่า เอ็ม วี ออกเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจัดให้แฟนๆ The Mixer อย่างแน่นอนกับวงนี้ครับ White Rose ก็ฝากติดตามได้จาก Spicy Dish นะครับ
ใช่ แล้ว
ใช่ครับผม
พูดถึงวงจาก Spicy Dish นะครับอีกหนึ่งวงดนตรีที่ผมชื่นชอบมากๆ
ครับ อืม
ค่ะ
เล่นดีมาก cover เพลงดีสุดๆ
อ่า
แบบว่าโอดี้มาเองแต่เป็นไทยสไตล์ฮะ
อืม ครับ ครับผม
นี่เลยครับ Helmet Head ครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า Happy ไปชมเลยครับ
กลับมาอยู่กันต่อนะครับ The Mixer จัดทุกวันมันทุกค่ายแน่นอนนะครับผม
ช่วงนี้
กิจกรรมนี้นะฮะ
ครับ
แฟนๆของ The Mixer นะถามกันเข้ามานะฮะอยู่
อืม
อืม
เรื่อยๆเลยนะครับเราก็เลยจะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกิจกรรมอย่าบอกว่าฉันรักเธอนะครับผมเพลงประกอบละครนะเสน่ห์สัญญาแค้นนะครับ
ครับ เออ เสน่หาสัญญาแค้นเนี่ย
เสน่หาสัญญาแค้นนะครับร้องโดย
ค่ะ
ครับ
พี่โดมแล้วก็เมทัล
อ่า
แน่นอนนะฮะเป็นเพลงคู่เราเคยอัปเดตแล้วว่าเขามีกิจกรรมนะครับให้มา
นะ
cover เพลงนี้นะฮะเงินรางวัลเนี่ยสุดยอดมากครับสามหมื่น
โอ้โห
บาทไม่พอนะครับถ้าคุณชนะนะฮะคุณจะได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอกับโดมแล้วก็เมทัลครับใน acoustic version ณสวนรถไฟ
อ่าแน่นอนมากนะคะคือต้องบอกว่าตัวเราเองอยากจะร้องเองเลยอ่ะ
เอ อ
ครับ
อืม
เออแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าที่จะส่งเข้ามาได้เนี่ยต้องเป็นเฉพาะชายกับหญิงเท่านั้นนะคือต้องแบบว่าเป็นแบบคู่กันจริงๆเอาอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นแฟนกันจริงๆก็ได้นะคะก็ลองส่งเข้ามาดู
เป็นคู่หญิงชาย ครับ อย่าบอกว่าฉัน
อ่ากับฟ้าไหมกับฟ้า
รักเธอ
<laughs> กับฟ้าไหม
คืออยากเป็นผู้หญิงอะ
เออกับฟ้าเอาอยากเป็นผู้หญิงแล้วเห็นไหมพี่พี่เป็นมาท่านให้ล่ะ
อยากเป็นผู้หญิง
ไอ้
เออ
อ่ะวันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะว่าดูซิว่าคู่แข่งบางคนอาจจะกำลังจะส่ง
ครับ เออ
สี
ครับ
ขอดูก่อนดีกว่า
ฝีไม้ลายมือเป็นยังไง
เออคู่
ครับ
เออ
แข่งเป็นยังไงบ้างอ่ะลองไปดูกันค่ะ
มาดูครับ
อย่าบอกว่าฉันรักเธอ รักคนไม่มีหัวใจ อย่าบอกว่าฉันรักเธอ รักคนที่คอยเอาแต่ทำร้าย อย่าบอกว่าฉันรักเธอ หัวใจข้างในแพ้พ่าย ให้เธอคนนี้ไป มันไม่จริงใช่ไหม ถามใจอยู่ทุกวัน
อย่าบอกว่าฉันรักเธอ รักคนไม่มีหัวใจ
อย่าบอกว่าฉันรักเธอ รักคนที่คอยเอาแต่ทำร้าย
อย่าบอกว่าฉันรักเธอ หัวใจข้างในแพ้พ่าย
ให้เธอคนนี้ไป
มันไม่จริงใช่ไหมที่เราจะรักกัน
แต่ทำไมฉันเองไม่เคยจะหนีหรือว่ามัน
อย่าบอกว่าฉันรักเธอ รักคนไม่มีหัวใจ
อย่าบอกว่าฉันรักเธอ รักคนที่คอยเอาแต่ทำร้าย
อย่าบอกว่าฉันรักเธอ หัวใจข้างในแพ้พ่าย
ให้เธอคนนี้ไป มันไม่จริงใช่ไหมที่เราจะรักกัน
โอ้โห
โอ้
ครึ่งแรกนี้
ย
ไม่ผ่านนะครับ
เอา
ไม่ให้ผู้หญิงร้องเลยนะฮะ
แล้วเป็นอะไร
ไหนไหนไฟลองลองที่เดี๋ยวผมจะสาธิตงานกลับกันนะฮะ
เออเออเอาไป
อ่ะ
อ่ะ
ฝ้าย
อย่าบอกว่าฉันรักเธอ
เออเออ
รักคนไม่มีหัวใจ อย่าบอกว่าฉัน
เหมือนจะร้องนะครับ
รักแล้วแล้วแล้วคือมีแล้วคือประเด็นคือมีผมปิดหน้าอยู่ด้วยแบบ
เหมือนให้มานั่งฟังร้องอ่ะ
เขากำลังจะร้องอ่ะผู้ชายไม่เปิดช่องให้เขาร้อง
เออ ใช่แล้วแบบเข้าไม่ทันหรือว่ายังไง
เอ อ
ทำไมอ่ะ
เออ
เออ
เออเราต้องไปดูคลิปเต็มๆนะอย่างงี้
ต้องร้องเออก็อาจจะ
เออ
อืม
แบบไปว่าเขาอ่าท่อนหลังนะครับคู่ชายหญิงนะครับ
อาจจะแบบว่าร้องท่อนอื่นไปแล้วไง อ่า ค่ะ
แบ่งกันร้องสลับกันร้องนะครับ create การร้องมาเลย
อืม เออ
นะจะร้องท่อนไหนก็เต็มที่เลยนะ
อืม
ใช่
ครับได้
นะฮะ
แล้ว
inspiration ของหลากหลายคู่แล้วนะฮะ
ใช่แต่ว่าต้องรีบนะครับเพราะว่าหมดเขต
ครับ
สี่ สิงหาคมนะครับจะประกาศผลครับวันที่
นะครับ
สิบ สิงหาคมนะฮะใครถ่ายคลิปเสร็จแล้วครับส่ง เอ็ม วี ได้ครับอัพเลยครับ YouTube ครับแล้วก็ส่งลิงก์มาที่ Facebook Iconic Record นะฮะ
อื
นะครับ
ม
ง่ายๆแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวได้ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอกับพี่โดมก็เมทัลนะฮะเฮ้ยถ้า
อือหือ อืม
อ๋อ
ได้ถ่ายแล้วเราจะเอามาอัปเดตนะ
เออเออเออ
อืม
ว่าเป็นใครชนะนะ
ใช
เออเออ
เ
่
เออ
ออ
Acoustic Version จะเป็นยังไง แต่พูดถึงค่าย Iconic Record นะครับ ผมคิดถึงวงนี้เคยมารายการเราด้วยนะ The Mixer นะครับผมกับวงอนุบาลนะฮะ
ครับผม
บอกเลยว่าเพลงเปิดตัวเขาเนี่ย โอ้โห โดนใจมากเลย
เออ
อืม
เออ
เต็มที่เลย
กลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดเขาดาวถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับ
ช่วงสุดท้ายแล้ว
เร็วมากเลย
ครับ
นะฮะโอ้โหเราอยู่ด้วยกันมาสาม
อืม สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
อืม
ใช่ครับสองชั่วโมงเต็มๆแล้วนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่า
นะฮะ มีความรู้สึกเหมือนสามชั่วโมงนานนะฮะ
จริงว่า
เออ
ไม่อยากไปหลังจากนี้
เอออยากอยู่
จะไปทำกิจกรรม
ตีสอง
นานๆเอ
อะไรค่ำคืนวันศุกร์หรือเปล่าพี่แบงค์
อยังไงคะ
สวดมนต์ครับ
โอ้โหย
ลืมไปยังไม่ได้ เลย
อื
โอ้โห
นะครับไม่ต้อง
ม
นะ
ทำหน้าอยากถุยน้ำลายใส่หน้าพี่ขนาดนั้นครับนิก
โอ้ยพี่อ่านใจคนได้ด้วยนะฮะเนี่ย โอ้ยนี่คุณแบงค์ยานทิพย์นี่เอง
เอ
ต้องรีบต้องรีบหน่อยมีกิจกรรมวันศุกร์นะฮะ
อ ใช่แล
ครับ
้
มาตรงมาเต้นิดนึง
ว
อืม
นะฮะก็ขอบคุณมากๆที่ส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับ
อือฮึ
บางคนก็นั่นแหละหนักไปทาง hang out
อ่า
ใช่
พบปะสังสรรค์
ใช่ปลดปล่อยนิดนึงบางคน
ตื่นเช้ามาก็ hangover กันไป
ครับ
นะฮะ
<laughs> ไม่น้องๆ บางคนอาจจะเรียนหนังสือวันวันศุกร์อาจจะแบบว่า
อืม
เออ ขอพ่อแม่แบบไปกินข้าวกับเพื่อนนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ
meeting เพื่อนๆหน่อยครับ
หรือว่าแบบบางคนทำงานก็ปลดปล่อยกันนิดนึง
อืม
ครับมันก็ต้องมีบ้าง
พรุ่งนี้ก็วันหยุด อ่า
อืม
นะครับผมขอบคุณมากๆครับที่ส่งกันเข้ามานะครับผมขอบคุณทุก
นะฮะ
เอ็ม เอ็ม เอส ด้วย เอส เอ็ม เอส ด้วยทาง Facebook เนี่ยก็ขอบคุณสุดๆเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะ
อ่ะ
คะ
Good Night Song วันนี้นะครับ
ครับ
จัดให้แบบเพลงเหงาๆไปเลย
เออ
คือบางคนอยู่บ้านคนเดียวไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ไม่รู้จะไปไหนนะฮะ เราจัดให้ครับ คืนเหงาๆของพี่เอกสุรเชษฐ์ส่งคุณเข้านอนนอนหลับฝันดีนะจ๊ะ
อืม
ไม่ต้องเหงาพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับ เที่ยงคืนเอ้ยไม่ใช่สิสี่ทุ่มเที่ยงคืนแม้เริ่มเบลอร์แล้วจะไปหากิจกรรมทำ
สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน อ่
นะครับถ้าเจออี
แล้วช่วงนี้
า
กเจอไม่ทันตอนถึงเที่ยงคืนเจออีกทีตีสามครึ่งนะฮะ
เอ
อ่
กลับมาเจอกันนะกลับมาเจอกันนะ
อ
า
ฮะนอนหลับฝันดีเจอกันตีสามครึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Sha-di-da-di-da.